สรุปชัดๆ ล็อกดาวน์เริ่ม สิบสอง กรกฎาคม หกสี่ จังหวัดไหนโดนบ้าง มีเยียวยาเพิ่มอีกไหม คลิปนี้ครับผมจะสรุปชัดๆเลยนะครับ หลังจากที่มีกระแสข่าวหลายๆคลิปนะครับ ที่พูดถึงการล็อกดาวน์ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พูด แบบถูกต้องและแม่นยำนะฮะ และสรุปกันชัดๆเลย เพราะว่าข้อมูลที่ผมเอามาเนี่ย เป็นข้อมูลที่มาจากศบคครับ คือศูนย์บริหารนะฮะ งานเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะครับ อันนี้คือมาจากต้นตอเลยนะฮะ ต้นเหตุเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย คลิปนี้คุณจะได้รู้เลยครับว่าจังหวัดไหนโดนบ้าง แล้วก็มียาเพิ่มอีกไหมครับ ต้นคลิปก็รู้อยู่แล้วครับ ผมบอกเลยว่าเริ่ม สิบสอง กรกฎาคม หกสี่ ครับ ซึ่งใช่ครับ บางท่านเนี่ยอาจจะฟังคลิปหลายคลิปนะครับ ก็ ช่วงแรกเนี่ยมันจะมีสองช่วงครับ บางท่านอาจจะไปฟังมาว่า สิบ กรกฎาคม หกสี่ อ่ะ อันนั้นมันก็ถูกนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ตอนนั้นเปลี่ยนแปลงในวันที่เขาประชุมนะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเลื่อนเป็น สี่โมงเย็น แล้วก็ประกาศใหม่เป็นจาก สิบ เนี่ยเป็น สิบสอง กรกฎาคม หกสี่ คือเลื่อนไปอีก สอง วันนะครับ ดังนั้นเนี่ยรายละเอียดจังหวัดไหนโดนบ้าง แล้วก็มีเยียวยาเพิ่มอีกไหม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ จังหวัดไหนโดนบ้างเนี่ยก็คือเราจะแบ่งกันง่ายๆนะฮะ เป็นสองกลุ่มนะครับ มันจะมีกลุ่ม สิบ จังหวัดกับกลุ่ม หก จังหวัด อ่ะโอเค ผมจะพูดถึงกลุ่ม สิบ จังหวัดก่อนครับ นี่คือกลุ่ม สิบ จังหวัดที่โดนมาตรการล็อกดาวน์นะครับ มาตรการล็อกดาวน์หมายความว่าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบ จังหวัดครับ หนึ่งก็คือกรุงเทพมหานคร สองคือนครปฐม สามนนทบุรี สี่ปทุมธานี ห้าสมุทรปราการ หกสมุทรสาคร เจ็ดปัตตานี แปดยะลา เก้านราธิวาส สิบสงขลา นะฮะ สิบ จังหวัดนี้ครับ จะ จัดว่าเป็นมาตรการล็อกดาวน์พื้นที่ควบคุมสูงสุดแบบ เข้มงวดแล้วครับ สูงสุดและเข้มงวด สิบ จังหวัดนะครับ ทีนี้รายละเอียดเนี่ยของ สิบ จังหวัดนี้สิ่งที่ต้องเจอนะ หรือสิ่งที่คุณจะต้องปฏิบัติในการล็อกดาวน์ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดก็คือตามนี้ครับ นี่คือรายละเอียดนะครับ กลุ่มนี้คุณจะต้องนะ กลุ่มนี้คุณจะต้องหนึ่งครับ คือห้ามเดินทางที่ไม่จำเป็น ห้ามออกนอกเคหสถาน เวลา สามทุ่มถึงตีสี่นะ ก็คือกลุ่ม สิบ จังหวัดเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับ คุณห้ามเดินทางโดยไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ห้ามออกจากนอกเคหสถาน สามทุ่มถึงตีสี่ก็คือ คุณควรจะกลับบ้าน สองทุ่ม หรือว่า สองทุ่มครึ่ง หรือยังไงก็ได้ครับ แต่ห้ามกลับหลัง สามทุ่มนะฮะ สามทุ่มถึงตีสี่เนี่ย ทุกคนจะต้องอยู่บ้านนะครับ ทุกคนที่อยู่ใน สิบ จังหวัดนี้นะ โอเค ข้อสองครับ ควบคุมแรงงานก่อสร้างตามข้อกำหนดศบค ตรงนี้ก็หมายความว่าใครที่ทำการก่อสร้างครับ บริษัทของคุณเจ้าหน้าที่ของคุณเนี่ย เขาก็จะมีการแจ้งคุณไปนะครับ ว่ามีข้อกำหนดอะไรนะ คุณต้องปฏิบัติ แล้วคุณก็ต้องปฏิบัติตามด้วยนะครับ อันนี้ก็ถามเจ้านายของคุณได้เลย สามครับ กำกับดูแลประชาชนปฏิบัติ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ สูงสุดนะครับผม ก็คืออันนี้ก็คือเป็นการ ก็จะเป็นการดูแลประชาชนนะครับเพื่อให้ ทำงานที่บ้านหรืออะไรต่างๆได้นะครับแล้วก็สี่ครับคือหน่วยงานความมั่นคงตั้งจุดตรวจลาดตระเวนอย่างเข้มงวดตั้งแต่สิบกรกฎาคมหกโมงเป็นต้นไปก็คือตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่สิบกรกฎาคมที่ผมทำคลิปนี้นะฮะ ใครมาดูคลิปนี้วันที่สิบเอ็ดก็แล้วแต่นะครับผมวันที่สิบสองนะครับก็ ตั้งแต่วันที่สิบครับเขาจะเริ่ม มีจุดตรวจลาดตระเวนอย่างเข้มงวดครับตั้งแต่หกโมงเป็นต้นไปนะครับโอ้ อันนี้ก็คือกลุ่มแรกที่ผมบอกสิบจังหวัดต่อมาเป็นกลุ่มหกจังหวัดนะครับกลุ่มสิบจังหวัดเนี่ยคุณต้องปฏิบัติตามสี่ข้อนี้ซึ่งผมเล่าให้ฟังตรงนี้แล้วนะครับต่อไปกลุ่มเป็นหกจังหวัดจะมีอะไรบ้างมาดูกันครับหกจังหวัดครับก็คือมาตรการล็อกดาวน์เฉพาะพื้นที่หกจังหวัดนะครับอันนี้คือมาตรการเฉพาะเลยเฉพาะหกจังหวัดนะมันมีสองกลุ่มสิบจังหวัดเมื่อกี้คือมาตรการเมื่อกี้นะคุณต้องปฏิบัติตามตรงนั้นแต่ใครที่อยู่หกจังหวัดนี้ครับต้องปฏิบัติตามมาตรการตรงนี้อีกเพิ่มเข้าไป ก็คือหนึ่งคือจังหวัดกรุงเทพสองคือนนทบุรีสามปทุมธานีสี่นครปฐม ห้าสมุทรปราการและหกสมุทรสาครครับเริ่มสิบสองกรกฎาคมหกสี่เหมือนกันครับรายละเอียดครับนี่ครับข้อที่หนึ่งครับคือราชการเอกชนเนี่ยให้ทำงานนะ work from home มากที่สุดยกเว้นงานบริการประชาชนนะครับข้อที่สองระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยงดดำเนินการเวลาสามทุ่มถึงตีสี่ก็หมายความว่ากรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาคร บริษัทขนส่งสาธารณะครับสามทุ่มถึงตีสี่ จะงดดำเนินการนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ต้องจะเดินทางเข้าจังหวัดเหล่านี้หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็คำนวณเวลาให้ดีๆนะครับสามคือร้านสะดวกซื้อตลาดโต้รุ่งนะครับปิดเวลาสองทุ่มถึงตีสี่ครับก็ร้านสะดวกซื้อหลายๆแห่งนะครับผมที่คุณไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยของใช้ของกินนะก็ปิดสองทุ่มถึงตีสี่นะครับ สี่ครับห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์เปิดเฉพาะซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารและเครื่องดื่มครับธนาคารและสถาบันการเงินร้านขายยาและเวชภัณฑ์ร้านอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารรวมถึงสถานที่ฉีดวัคซีนเปิดถึงสองทุ่มนะครับ อันนี้คือห้างเนี่ยเปิดเหมือนเดิมตามปกติแต่ครับแต่จะเปิดเพียงแค่บางโซนบางโซนจะปิดซึ่งโซนที่เปิดก็คือมีโซนซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารและเครื่องดื่มและก็ธนาคารนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็เป็นร้านขายยาอะไรต่างๆแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารเป็นร้านที่มีผลต่อชีวิตนะครับ คือเป็นการติดต่อสื่อสารการกินใช้แล้วก็เรื่องเงินนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเปิดในเรื่องเหล่านี้นะครับ ซื้อของใช้ของอะไรนี่นะครับก็จะเปิดถึงแค่สองทุ่มนะครับใครจะซื้อของอะไรก็ต้องรีบไปนะครับส่วนห้าครับร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มเปิดถึงสองทุ่ม ร้านไหนจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มครับเปิดสองทุ่มนะแล้วก็ห้ามกินในร้านด้วยนะครับต่อไปข้อที่หกครับปิดร้านนวดเพื่อสุขภาพสปาสถานเสริมความงามครับร้านนวดสุขภาพทุกที่ปิดหมดเลยนะครับ เจ็ดครับสวนสาธารณะเปิดให้ออกกำลังกายถึงสองทุ่มนะครับสวนสาธารณะเนี่ยเปิดให้ออกกำลังกายถึงสองทุ่มก็ใครจะไปออกกำลังกายสวนสาธารณะแถวบ้านคุณหรือที่ไหนก็แล้วแต่ ก็คำนวณเวลาให้ดีๆครับ แปดนะครับห้ามรวมกลุ่มที่ไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่เกินห้าคนนะฮะ การรวมกลุ่มเกินห้าคนขึ้นไปนี่ถือว่าผิดนะครับต้อง คือคนสองคนสามคนจริงๆอย่ารวมกลุ่มเลยจะดีที่สุดครับแล้วก็เพื่อจำกัดการเคลื่อนย้ายและตำแหน่งดำเนินกิจกรรมนะครับของบุคคลให้มากที่สุดเขาจึงต้องทำแบบนี้นะครับก็คือจำกัดการ คนเนี่ยไม่เกินห้าคนนะครับอ่ะอันนี้ก็คือ ของมาตรการที่จะต้องโดนหกจังหวัดนะครับ นะเมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอก ราชการเอกชนทำงานที่บ้านนะครับยกเว้นบริการประชาชนร้านสะดวกซื้อตลาดโต้รุ่ง ปิดสองทุ่มถึงตีสี่ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าแล้วก็เปิดเฉพาะซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารเครื่องดื่มธนาคารสถาบันการเงินร้านขายยาเวชภัณฑ์ ร้านอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารนะครับรวมถึง สถานที่วัคซีนเปิดถึงสองทุ่ม ร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มเปิดถึงสองทุ่มนะครับแล้วก็ปิดร้านนวดเพื่อสุขภาพนะครับผมสปาเสริมความงามโดนปิดหมดนะครับสถานเสริมความงามโดนหมดแล้วก็ระบบขนส่งสาธารณะ ปิดเวลาสามทุ่มถึงตีสี่นะครับงดดำเนินการส่วนสาธารณะเนี่ยเปิดให้ออกกำลังกายถึงสองทุ่ม แล้วก็ห้ามรวมกลุ่มที่ไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่เกินห้าคน และย้ำอีกทีนะครับ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดในนี้ครับคือเฉพาะหกจังหวัดก็คือกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครนะครับหวังว่าทุกท่านจะเข้าใจนะเพราะว่ามันต้องแบ่งเป็นสองกลุ่มไม่งั้นเนี่ยมันจะงงนะครับมีสิบจังหวัดกับหกจังหวัดนั่นเองครับ ของ หกจังหวัดเนี่ยตรงนี้นะฮะจะโดนเยอะโดนหมดเลยนะครับก็คือโดนนี้ด้วย โดนของพ่วงของสิบจังหวัดนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่ามันมีมี มีส่วนตรงนี้ด้วยก็คือเดินทางโดยไม่จำเป็นนะครับห้ามออกนอกเคหสถานสามทุ่มถึงตีสี่ด้วยแล้วก็ ก็ก็เรื่องงานงานอะไรก็คือโดนกันหมดนะครับ สำหรับเรื่องของการเยียวยานะครับจะมีเพิ่มอีกไหมนะครับก็ตอบแบบชัดๆกันเลยนะครับณปัจจุบันนะตอนนี้ ต้องรอมีการประชุมของคอรอมอหรือคณะรัฐมนตรีนะครับอีกทีหนึ่งนะฮะก็จะมีหลายๆฝ่ายเข้ามาพูดคุยกันครับเพื่อสรุปว่าจะมีการจ่ายเยียวยาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าครับดังนั้นเนี่ยรอติดตามกันครับเพื่อนพี่น้องหลายท่านที่ติดตามอยากได้โครงการอะไรครับอยากได้เราชนะพอสามมาละกันหรือว่าเราไม่ทิ้งกันหรือจะเป็นโครงการแบบไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ โอเคนะฮะถ้าคุณมีคำถามอะไรเพิ่มเติมครับหรือสงสัยเรื่องอะไรอีกนะฮะหรือว่า อยากจะรู้เรื่องอะไรบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ครับผมพร้อมจัดทำคลิปเพิ่มให้ครับสำหรับวันนี้ครับผมมาอัปเดตและสรุปให้เคลียร์เพราะมีหลายท่านเนี่ยมาพูดให้ผมฟังในคลิปคอมเมนต์ด้านล่างคลิปหลายคลิปครับว่า ยังไม่รู้ว่าจะเอาตรงไหนยึดดีครับให้เอาคลิปนี้เป็นยึดนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยล่าสุดแล้วและชัวร์นี่คือการที่จะไปใช้จริงวันที่สิบสองนี้ทำตามสิ่งที่ผมบอกในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มทำนะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ